ໂອເຄ ໂອ້ ລຶກແທ້ <laughs> ລອງດຽວບໍ່ນີ້ນະ
ໂອ້ຍ ຫຼາຍລອງແລ້ວ ກູລອງແຕ່ມື້ເຊົ້າ
ອໍ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງ
ໂຕໃຫຍ່ສອງ
ຖ່າຍຄລິບນຳນີ້ນະ.
ຖ່າຍຕອນນີ້ນະ.
ປາໂທ້ ພີ່ນ້ອງ
ເຫັນທັງຕົວນັ້ນນຳເດີ.
ປາພອນເນາະ. ຄັກໆໆໆ.
ເຕ້ ປາກເຊ
ປາກເຊເຮົາ ບ້ານຫ້ວຍເລົາ ບ້ານຫ້ວຍເລົາ ນະຄອນປາກເຊ.
ເອີ ມຶງຖ່າຍຄລິບທັງຕົວນັ້ນທັງຕົວນີ້ກູນະ ໄປລົງເຟສບໍ່?
ປາໂທ້ ໜຶ່ງ ສອງ ໂອເຄ.
ເຫັນຕົວນັ້ນນຳບໍ່?
ອັນນີ້ກໍໄດ້ ນີ້ ອັນນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ໂອເຄ. ໂອ້ ເສຍເລັກ. <laughs> ປາພອນລ້ວນໆເນາະ ບໍ່ມີປາເພຍປະສົມ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແມ່ເບິ່ງປາຫັ້ນ.
ບ້ານຫ້ວຍເລົາເຮົາ ຫ້ວຍເລົາ ນະຄອນປາກເຊ.
ອ້າວ ກູຈະເອົາໃສ່ຈະໄດ້ເດ້ ເອົາໃສ່ກະໂປງກິນແມ່ນຕົວໃຫຍ່ເດ້.
ຍໍຂຶ້ນມາບໍ່ໄດ້ບໍ່? ມັນໜັກບໍ່?
ອໍ ຍໍໄດ້ຢູ່ ບໍ່ ຂ້ອຍຊິເອົາເຂົ້າໄປປົດປາກ່ອນ. ບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ຂຶ້ນເນາະ.
ອໍ ໂຕໃຫຍ່ອີ່ຫຼີໂຕນີ້. ຍັງມີຄົນໃຫຍ່ກວ່ານີ້ອີກບໍ່?
ໂອ້ ຢ້ານໃນຫົວເລົາຍັງມີແຕ່ເຈົ້າຂອງເວີຍ.
ວ້າ ພິລຶກພິໂລອີ່ຫຼີ ມັນຊິບໍ່ 5 ໂລ 6 ໂລ
10 ນະ.
10 ໂລ.
ໄປ.
ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ຢູ່.
ໃຫຍ່ບໍ່?
ສາວເພິ່ນມາເບິ່ງປາ.
ຜູ້ດີແລ້ວ ເບິ່ງໄດ້ພາບເລີຍ. ໃຊ້ໂທລະສັບມາຖ່າຍໜ່ອຍຕິ. ເອີ ກະຢ່າແລ້ວ
ຄືຜູ້ດີໄດ້ໝື່ນເລີຍ.
ເຈົ້າມັນຖ່າຍເປັນຫຍັງດອກ. ອໍ ຜູ້ດີກະສັ່ງໂຕນີ້ນະ ມັນຊິໂຕໃຫຍ່ແລ້ວ ຊິພາຍໝູຕາຍເບິດ.
ມາເປັນຄລິບ ບໍ່ໄດ້ມາເປັນແຕ່ນີ້.
ສຽບລ່າງຕິ ຫັ້ນເດ້ ຂອງສຽບຂ້ອຍ.
ເຮີ້ຍ
ຢູ່ພີ້ກໍເຕັມເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມີຂອງສຽບ ເອົາຂອງສຽບມາເຈົ້າ.
ເອົາ ມັນຢູ່ໃນສາຍຂອງພວກເຈົ້າບໍ່?
ຖອດກໍໄດ້ ໄປເອົາຂອງສຽບຢ່າງນີ້ດູ ນັ້ນນະ ຂອງຂ້ອຍຍັງສຽບ.
ເອົາ ມັນບໍ່ຮູ້ດອກ ມີແຕ່ມັນຊິຕາຍນີ້.
ມັນແຍ່ກັນບໍ່?
ໃສ່ ບໍ່ ມັນຈົມຕົວນັ້ນ ອັນນີ້ນີ້ ມັນຈົມຕົວນີ້ ຈົມປານະ ເອົາຫົວມາໃສ່ ເອົາຫົວສຸກໄປກ່ອນ.
ເບິ່ງຄົນຈົມປາ.
ເອົາຫົວສຸກໄປກ່ອນ.
ເຂົ້າຢູ່ບໍ່ນະ?
ເອົາເລີຍ.
หมานบ่เฮียปอง
เจอสัตว์ใหญ่เว้ย 10 โล เออมันพัน
ผู้ใดหอนกลางคืนบ่ได้เนาะ
เขามาถามสื่อบักลายหนึ่งตัวเขาอยากได้ตัวลำโดหันไม่มีใครขาย
ตัวเอ็มโลนะแต่ว่าจะสิจะได้บ่ท่านแม่บ่ท่านมาเอาไปขายเขาซะ
เห็นได้วิใส่อยู่เหือนบ่
แม่สบ่
แม่น
บ่คันเขามา
หาได้มันสิตายเนี่ยมันนั่นแหละ
รอบหน้าจะสิเอา
ป่าก็อยู่เฮือนปะเฒ่า
เออจะสิเอาราคาเบิ่งอีแม่เบิ่งผู้เฒ่าคันเขามารอบหน้าจะสิเอาขึ้นให้เราซุ่มเนี่ยหากซุ่มน้อยๆมันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าซุ่มน้อยๆมันลอยอยู่นอกกระซังตัวทางกลางมันเป็นตัวใหญ่นะ
ปลาโธ่
บัดนี้ซ้อนกันอย่ามันรู้บัดนี้ก็สิซ้อนนะเปล่าเจ้าอย่ามันรู้เพราะว่ากระซังนี่หนูกัด
หนูกัดเด็ด
เด้ซุ่มน้อยๆตัวนี้เขาสิขาย
โธ่หมาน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 
โอ้โหกูว่าค้อนใหม่ถือขึ้นมา
คันได้แต่เขามาอะไรแต่เขามาอันบ่นี่เขามาไวมันบ่อย่ามันตายเนาะโชคแล้วบ่นี่
ไปมื่นเศร้าใจ
สิติดเทือไปนำได้บ่นี่หอบหนึง
ไว้รอบนึงถ้ามันบ่มีลมไม่มีซองไง
เออเรือมันก็บ่ได้ใหญ่เนาะเรือมันน้อยเนาะสุดยอดสุดยอดมื้ออื่นสิบ่เต็มตลาดบ่ป่านี่
จะไปไหลลองได้ปะเนี่ย
โธ่
เบิ่งตาไข่ปลาลงขึ้นก่อนไข่ปลาให้เต็มเลย
อันนี้มองเพิ่นเนาะเคิ้นมองหยังนี่มอง10พู้นเด้นี่
คือไข่ปลา
ไข่ปลาเนาะเป็นดำๆดำๆนะ
เอาน้ำปลามันเว้ย <laughs> ไข่แต่ว่ามันไข่ออกแน่นะบ่อยากเอามันนะตัวนั้นเป็นไข่ลายนะ
แม่นแม่นแม่น
ปลามันไข่
เดี๋ยวตัวผู้มามันปล่อยน้ำเชื้อใส่เลยมันก็ได้แล้วคันมันบ่มีปลาน้อยมากินแม่ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาทุกคนไปไหลมองเนาะไปกับอ้ายเนาะไอ้แสงเฮาบ้านห้วยเล่าเฮาฮะนี่เนาะเป็นบ้านห้วยเล่าเฮาอันนี้เป็นเฮือตำรวจนี่เฮือทหารที่นี่เนาะพี่น้องโอ้ยวิวพี่น้องมันเป็นรอยแล้วคุณว่าเนี่ยพอดีเกือบฮอดดอนคอเนาะพี่น้องเนาะมากับผ่านแสงมานี่ขาดุนน้ำกันพี่น้องมัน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 มานี่เดี๋ยวหาบอลตกก่อนเพิ่นจะหาบอลตกว่าคนหลายมันตกมองอย่างนะ ໂອ້ ພໍບັດ ພໍ
เขาตกแบบซัดๆ ขึ้นเล่นเขาฟัง เศร้าก็น้อยหนึ่งมันเกิน
ເກີນນະ
เกินร่วงออกมาหลายเลย
ພາຍນຳບໍ່
บ่ว่า ข้าวมองขึ้นเกินออกมา
ສຽງດັງແກກໆໆໆ.
ว่าเจ้าได้บ่เห็นปลาถึงมองเนาะ
ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ ປາໂຕໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າມັນດີດຟັບຟັບຟັບ.
เขาสั้นเดียวจังสินี่เสี้ยวขนาดได้
ວາຍ ມັນຟຶດບາດດຽວກໍຟັດ
มันถือกว่าแต่มองหัวนี่บ่ทันถือจักโต ถือแต่มองหัวสุด
เราก็บ่ทันกู้เนาะ
ต้องถูกแล้ว ขนาดนี้
<laughs> บางคือว่าคนบางคือว่าบาง
นี่บ้านของเจ้าหลอกอีกเนาะ
บาง คนบาง
แบบหายนี้แบบบางเสาร์นี่มี4-50
โอ้มันหยงอย่างนี้เนาะ
โอ้
เออหยง
ปีนบอลมัน มัด
นี่หมดขาด
สอง งาน อำลาคนไหนลองขับบ่ได้โคโต พักผ่อนนะแต่เช้า
พักผ่อนเลย
รอถามแรงกลางคืน
ถ้าเบิ่งหมู่พู้นแหละเขา พึบๆๆๆๆแม่นเลย โอ้
ทางจักมันเขินมาหลายคน มองเนาะ ว่าเรือไปสั่น โอ้อยู่มันไปอยู่บนบก
อยู่นี่
เลยกัดออกเลยได้อยู่
ตาเบาแล้ว
อยู่กอง อยู่ฟังกัดออกเลย ขาดด้วยกัน
ว่านี่มีดุนซั่นน่ะ โอ้กอกัน
นั่นอยู่เลย เอาให้กด
อ้าวคือ
เอากุแล้วบ่กำลังกุ
พูดแล้วเออ
โอ้บ่ดีได้เป็น โอ้ดีอยู่ อีดูบ่แม่นติ ดูบ่แล้ว ตัวใหญ่ซ่าวมาหอนนี่ ยึกยากปานใด
เออ ค่อยๆเศร้าไว้หน่อย จึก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 
คนน่ะเริ่มว่างแล้วแม่นคนเพิ่นว่า เพิ่นเริ่มบ่ไล่แล้วเพิ่นก็เซาได้เนาะ
เศร้าแล้ว
<laughs> หาดองบ่เห็นปลาก็เซาแล้วนะ ວ່າຊິມາຖືກຢູ່ປ້າຍ
เออ
ห้องสิเบิดเลยพี่น้อง
ມັນຕ້ອງຮູ້ສຶກ ຕຶກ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 
ทีแรกมันโบถึงมันรู้สึกเบายองๆอยู่ มันโบทักทายเนาะ
ตึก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 
มัน ทักทายแล้วปะ
ເນາະ ດີ້ນແນ່ຕຶກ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 ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອີ ແມ່ນແລ້ວນະ
เต้าไปหาคนอยู่นะสองสัตว์นี้นะ มาแล้วเบิดหมูป่าเลยนะ
ເຮົາກໍຊາວຄືກັນກັບເຮົາ
บ่ได้คือกัน
ໂອ້ ຢູ່ບ່ອນນີ້ນ້ຳຄືຟອງແຮງເນາະ ຊວບຊວບຊວບ
ฟ้องอะไรนะ
ຫາດ ອໍ
ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ ເອົາຂຶ້ນໄປເທິງເລີຍ ເອົາຂຶ້ນມາເບິດຫັ້ນເລີຍ ເປັນຫຍັງ
หมูเอาขึ้นเบิดมันจะได้ปลาตัวใหญ่
ແມ່ ມາ ເຂົາຊິເອົາຈັກໂຕ?
ໂຕໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ
ເອົາເບິດ ເອົາມາ ເອົາມາ ຈອຍ
ຈອຍ ເອົາຂຶ້ນມາເບິດ ຕົວໃຫຍ່ສາມໂຕ
ແມ່ນບໍ່
ເອີ
ມັນຊິເອົາກ້ວຍຈອຍ
ມັນຈະເບັດຫຍັງ
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ເຮົາເອົາໄປເປັນກະສອບ ເຮົາໄປໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຂົາເຈົ້າ
ເອົາມາໂລ ໂລ 70 ພຸ້ນ ແພງຊື້ມັນມີແຕ່ 50
ໃຊ່ໄໝ ເຮົາບໍ່ເບິ່ງແລ້ວ
ເອົາຕົວນ້ອຍບໍ່ ປາກິນແລ້ວບໍ່
ຕົວລະໂລ ມີຄົນຊິເອົາຫຼາຍ ຊິໃຫ້
ເອີ ຄັນຊັ້ນເອົາຕົວໃຫຍ່ຂຶ້ນໄປກ່ອນ ເອົາຕົວໃຫຍ່ຂຶ້ນໄປກ່ອນເນາະ
ບໍ່ເອົາຊື້ເລີຍ ຂ້ອຍຊິຊື້
ບໍ່ໄດ້ບໍ່
ເອົາມາ
ໂທ້ ອໍ ແບກປັງ ປາ
ບໍ່ໄດ້ບໍ່ ຂອງຄົນດຽວ ໄປ ເອົາຂຶ້ນໄປ
ໄປ ໂອ້ຍເນາະ
ເອົາຢາສູບບໍ່
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ້ານຫ້ວຍເລົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ ມື້ອື່ນກໍເປັນມື້ເຂົ້າພັນສາແລ້ວ ພໍດີເພິ່ນມາໄຫຼມອງ ປາຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າບ່າວ Janjao ໄປມື້ກີ້ນີ້ບໍ່ໝານຊ້ຳ ບໍ່ໝານຊ້ຳ ຖ້າເປັນຈັ່ງໃດກໍກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕອນນີ້ແບັດເຕີຣີກໍຊິເບິດແລ້ວ.